ออฟลั off ่นไม่ต้องเอามาหลังออฟจะพาสาวเข้าบ้านเรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสะที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้มีชาวเน็ตจ,จำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเป็นเรื่องราวของนักร้องหนุ่มคนดังออฟสุพนัทและมินดามีทรัพย์สินเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะเรเดว่ากำลังเป็นที่จับตาเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้เลยทีเดียวระหว่างออฟสุพนัทและมินดามีทรัพย์สิน เราจะเห็นโมเมนต์ต่างๆชวนคิดว่าทั้งคู่นั้นคบกันหรือไม่อย่างไรก็ตามจนกระทั่งเผยว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้นล่าสุดแม่ของออฟจึงไม่ใช่แม่แท้ๆแต่นับถือและเรียกว่าแม่ได้เผยคลิปผ่าน t ิ k t o อกในคลิปมีการสนทนาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของออฟและมินดาโดยแม่ได้ถามออฟตรงๆดังนี้ยังไงมินดากับมึงอะยังไงซึ่งออฟก็ตอบว่าเพื่อนกันให้ดีให้พูดอีกรอบแช่งเลยนะยังไง เป็นพี่น้องกันแ,แน่นแหละแต่น้องก็น่ารักดีท้องไม่ชนกันแน่ครับไม่เคยชนท้องแต่น้องก็น่ารักดีแค่นั้นแหละเดี๋ยวพามารู้จักโดยแม่ก็ได้ตอบว่าไม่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 ต้องเอามาไม่อยากรู้แค่นี้แหละว่ามันยังไงงานนี้ชาวเน็ตก็ต่างกันเข้ามาคอมเมนต์สนานทั้งบอกว่าแม่คือตัวแทนหมู่บ้านแม่คือความสัทธของคนทั้งประเทศและต่างประเทศแม่บอกไม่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 ต้องเอามามาฟังเด้อสาวเอ็นดูแม่ห้ามเสียงหลงฮ่าฮาชอบชอบไม่ไม่ไม่ต้องเอามาแม่ดีมาก แม่ไม่เอานะสาวมาฟังจ้าเป็นต้น